เรายังเชื่อมั่นในแสงครึ่งครับผม ธงแจ่มๆมาก่อน ลูกาโมดริชโอ้โห ถ้าเป็น CM ก็โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTA Gamer นะฮะ และก็มาอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ มาสำหรับคลิปนี้ครับผมนะ ขอบ่น EA หน่อยแล้วกัน ว่าต่อเวลาพิเศษนี้จะเปลี่ยนแต้มไปไหนเยอะแยะครับ เอาจริงๆนะ <laughs> จะเปลี่ยนแต้มทำไมผมยังงงอยู่เลย แต้มนี้น่าจะเป็นโทเค็นรอบที่3เลยนะของต่อเวลาพิเศษใช่ป่ะทุกคน ไอเปลี่ยนไอเก็บใหม่อ่ะไม่เท่าไหร่ครับ แต่อันเดิมครับผม อันเดิมของผมฮะ สรุปติดดอยครับ รู้งี้ฮะ แบบนี้ต้องรู้งี้เลย แลกไม่ทันครับผมนะ ผมก็ลืมแลกนะวันนั้น เข้าไปดูในกลุ่มอยู่ เห็นเขาบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นถ้าอัปเดตมารอบนี้กิจกรรมบัลลงดอร์มา ก็จะมีอะไรอัปเดตบ้าง ก็เข้าไปอ่านอยู่นะ แต่ว่าลืมแลกครับผมนะ ลืมไปแลก โอ้โห รู้งี้ แลก 12,500 ยังดีแหละ ติดดอยอยู่ 14,310 แต้มครับผม ศูนย์เปล่าเลยนักเตะผม โอ้โห ขอบ่น EA หน่อยแล้วกัน มีใครติดเยอะกว่าผมไหมทุกคน 20,000 30,000 มีป่ะ โอ้โห ขนาด 14,000 เนี่ยผมยัง โอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้ว EA ฮะ ไม่รู้จะเปลี่ยนไปไหนเยอะแยะ ก็น่าจะไม่เอาแต้มเก่ามาให้เปิดแล้วมั้งเนาะ คิดว่านะ โอเค ขอบ่นหน่อยแล้วกันสักหน่อยนึง โอเค มาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าครับผมนะ สายฟรีครับ เหมือนเดิมช่องผมฮะ ID ประจำช่องก็คือแพ็กหมานประจำช่องนั่นเอง 3,000 เพชร และก็รอบนี้จะเปิด 7,500 เพชรด้วยแล้วกันในกิจกรรมบัลลงดอนะฮะ ตอนนี้มีเพชรอยู่ 11,862 เพชรเนาะ มาดูเลยแล้วกัน ว่าผมจะได้เปิดแพ็คไหนบ้างก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยแล้วกันนะพี่ๆทุกท่าน และก็อีกหนึ่งช่องทางครับ ฝากเข้าไปกดติดตามFacebook Fanpage หน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ มา ผมจะเปิดอยู่ โอ้โห รอบที่แล้ว ใครยังไม่ได้ดูเข้าไปดูได้ครับผมนะ 7,500 เพชรครับผม 96 ถึง 105 นักเตะซื้อขายได้นะ โอ้โห ได้100มาผมขายได้ตัวนั้นนะ คิมมินแจ 100 ขายได้ 151M อ่ะทุกคน รู้สึกว่า โอ้โห หมานมากๆ แต่ว่าแพ็ค 3,000 ลุ้น 99 เลยนะ ถึง 105 ซื้อขายไม่ได้ แต่ว่ารู้สึกว่าออกยากแล้วว่ะผม แต่ผมเห็นหลายๆคนในกลุ่มนะ ได้กุลิกกันเต็มเลย แพ็คนี้แหละ 3,000 เพชร มาดูวันนี้ว่ากุลิกจะแตกไหมฮะ และก็น่าจะได้เปิดตรงแลกเปลี่ยนด้วยแล้วกันเนาะ 3,500 ตรงนี้แหละมาเดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดูก่อนเลยแล้วกัน97ถึง103ครับผมนะ ซื้อขายไม่ได้ก็ขอเป็นตัวใช้งานแล้วกันโซกเตรสนิโควิลเลียมครับซามูเอลเอโต้ฮะ มีหลายๆตัวเลยที่ตึงๆนะสำหรับ103ก็ยังไม่เก่านะทุกคน103โอ้โห ขอ103มาแล้วกันไปครับ แสงครึ่งยังพึ่งได้ไหมสำหรับเรา แสงหนึ่งผ่านไปครับ แสงครึ่งยังพึ่งได้ไหมฮะขอวอล์กกิจสวยๆมา ไอคอนแล้วว่ะ CAM ใครวะ97 โรสกี้อะ97ได้97ฮะโอเค เราก็ต้องได้ไปเก็บแต้มต่อเวลากันใหม่แล้วกันเนาะโอเคครับผม ก็ถือว่ามาละลายก่อนแล้วกัน ละลายความซวยออกก่อนแล้วกันละลายเกลือก่อนแล้วกัน มาไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับทุกคนมา เดี๋ยวขอลุ้น 3,000 ก่อนแล้วกัน99เลยเพราะว่าตัวซื้อขายได้เราจะเปิดรอบสุดท้ายฮะ 3,000 ก่อนเลยแล้วกันครับกุลลิก ปาพินก็น่าใช้นะทุกคนนะเท้า55เลยน่าใช้นะตัวนี้ ST ตัวนี้ ไปดูเลยแล้วกันครับผมเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจอีกรอบแล้วกันเนาะพี่ๆทุกท่านแสงครึ่งเรายังพึ่งได้ไหม แสงครึ่งพึ่งได้เสมอครับขอเป็น ธงจำๆมาก่อนเลยสเปนสเปนน่าลุ้น CAM โอ้โหนึกว่าไอคอน สเปน CAM ไอคอนมีไหมโอ้อิสโก้ฮะได้อยู่ OVR 100ครับผมนะ สเปนได้ลุ้นนะ กิจเนี้ยผมว่าสเปนได้ลุ้น โอเคครับ ขอ 7,500 ขอเป็นธงชาติแจ่มๆมาแล้วก็ขอ OVR 100แล้วกัน จะได้เอาไปซื้อขายเนาะ มีใครได้ ตัวดีๆไหมเปิด 3,000 เพชรเนี่ยทุกคน กิจบรรลงดอรอบนี้ผมเปิดรอบนี้เป็นครั้งที่2เนาะสำหรับคลิปที่ผมเปิดรอบแรกใครยังไม่ได้ดูเข้าไปดูได้ตรงตัวไอนะพี่ๆท่าน มาครับแพ็คไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับลุ้น96ถึง105นะ ซื้อขายได้ครับผมนะ แสงครึ่งเรายังเชื่อมั่นในแสงครึ่งฮะ เรายังเชื่อมั่นในแสงครึ่งครับผม ธงแจ่มๆมาก่อนลูกาโมดิชโอ้โหถ้าเป็น CM นะหุยแมนซิตี้ตึงไหมอ่ะ โอ้กวาดิโอครับผมนะ100อีกแล้ว ได้อยู่ เฮ้ยว่ะมัน96มันเลทไม่ขี้เหร่นะทุกคนนะ โอ้แต่ถ้าเป็น CM นะเมื่อกี้นะ ถ้าเป็น CM นะเอาเรื่องนะบอกเลยเมื่อกี้อะ โอ้กวาดิโอฮะ ได้อยู่นะผมเปิด2รอบ 7,500 ก็รู้สึกว่าได้ OVR 100 ทั้ง2รอบเลยนะ ไม่ใช่รู้สึกดิได้ OVR 100 ทั้ง2รอบเลยตัวแรกเป็นคิมมินแจ100ขายได้ 151M ตัวนี้ GM 210M ครับผมก็มาดีครับเฮ้ยมันออกง่ายจริงว่ะ เฮ้ยมันออกง่ายเกินไปหรือเปล่า แล้วก็แพงด้วยนะทุกคน แพงด้วยนะขายได้ด้วยอ่ะ อย่างน้อยก็ 200M มาไป 199M อ่ะ 200M มาไปกว่าดิโอ ว่ะ ลุงนี้เก็บเพชรไม่ต้องเปิดละ 3,000 มาเปิด 7,500 เนี่ยทุกคนรู้สึกว่าเรทออกดีมากๆเลยนะ โอ้ถ้ามีสักอีกสัก 7,500 น่าจะ ได้รู้เรื่องเลยนะเพราะว่ามันเปิดได้2ครั้งรอบหนึ่งไอ้วันหนึ่งเนาะ ก็โอเคฮะขายได้ด้วยครับผม 200M ครับ ก็ไม่ขี้เหร่นะทุกคนนะบอกเลยว่า OVR 100แพง OVR 100แพงนะ150อย่างน้อย150อัพอ่ะ ก็โอเค ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าโอ้โหได้คลิปละ 200M 150M ก็ถือว่าโอเคนะ เปิดรอบหนึ่งรอบหนึ่งเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปอีกรอบแล้วกันพี่ๆท่านเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจและอีกหนึ่งช่องทางครับ เผื่อใน ครั้งต่อๆไปมีแจกของรางวัลก็ฝากเข้าไปกด ติดตามที่ Facebook Fanpage ผมหน่อยแล้วกันเนาะ ก็ลิงก์อยู่ ใต้วิดีโอนี้นะทุกคนเนาะก็ฝากหน่อยแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีฮะทุกคน